กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางวนิดามูลมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการตรวจประเมินระดับการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนเครือข่ายอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และติดตามประเมินผลการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรม โดยมีนายพัฒน์ทองกิติวัฒน์ อุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น วันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางวนิดามูลมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสุจิตราวันดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเจริญธานี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เวลา สิบสี่นาฬิกา นายสมพงษ์คล้อยแคล้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมเป็นสักขีพยานในการจ่ายเงินค่าชดเชย ตามผลการเจรจาไกล่เกลี่ยในคดีอาญาหมายเลขดำที่ อ สามหกสี่ทับสองห้าหกห้า ให้แก่ลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการประเภทล้างขวดรีไซเคิล จำนวน ห้าสิบสาม ราย เป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น วันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์การปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินการ และติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ตลอดจนวิเคราะห์สถานการณ์ และแนวโน้มด้านแรงงานสัมพันธ์ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงาน รวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมในสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้มีการนำเสนอสถานการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญในพื้นที่ โดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สาม และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สี่ ณ ห้องประชุมหลักเมือง โรงแรมเจริญธานีขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม และในเวลาเดียวกัน นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางณนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด และชมการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระดับภาค ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น โดยมีนายจารึก เหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวหนึ่งฤทัย สิงห์เสนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่น ปปส.ภาคสี่ อำเภอเมืองขอนแก่น และสาธารณสุขอำเภอเมืองขอนแก่น ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายของลูกจ้าง ประเภทกิจการผลิตและให้บริการเกี่ยวกับน้ำประปา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีลูกจ้างร่วมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดจำนวน แปดสิบเก้า คน ผลการตรวจไม่พบผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะ วันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวหนึ่งฤทัย สิงห์เสนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่น ปปส.ภาคสี่ อำเภอหนองเรือ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเรือ ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายของลูกจ้าง ประเภทกิจการผลิตและให้บริการเกี่ยวกับน้ำประปา ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น มีลูกจ้างร่วมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดจำนวน สิบเก้า คน ผลการตรวจไม่พบผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะ และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้การปรึกษานายจ้างและลูกจ้าง ประเภทกิจการขนส่งสินค้า รับเหมาก่อสร้าง ขับรถขนส่ง ทำความสะอาด และลูกจ้างทำงานบ้าน เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและด้านความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ประเภทกิจการขนส่งสินค้า วัสดุก่อสร้าง จำหน่ายสินค้าทั่วไป และลูกจ้างทำงานบ้าน จำนวน ห้า ราย เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท และดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ประเภทกิจการก่อสร้าง และคอนโดมิเนียม จำนวน สิบเอ็ด ราย เป็นเงินกว่า สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ด บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ